มีโรคเน่าโคนเน่าเน่าคอดินพอออกดอกมาแล้วมันก็ไม่ติดก็คือในต้นถ้ามันมีไล่รุ่นมันก็จะทิ้งรุ่นน้องก็เอารุ่นพี่รุ่นเดียวถ้ามีพี่สัก60-70ลูกน้องที่เหลือจะทิ้งหมดเลยต้นไหนมีลูกเยอะๆมากมันก็จะโทรมลงโทรมลงตาย
ตายไปนะครับ
แต่พอมาใช้คู่หูแล้ว
ครับ
มันดีขึ้น
อือฮึ
มัน ไม่มีปัญหาเลยค่ะอาจารย์
เอาเหรอครับ
มันไม่มีปัญหาอะไรเลย
นั่นแหละที่ผมจะถาม
<laughs>
พอ สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้า รักการเกษตรอย่างเป็นชีวิตจิตใจและที่สำคัญรักความยั่งยืนในการเกษตร รักความยั่งยืนในสุขภาพวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับสมภาคชูโชติเดินทางมาดูผลของการทำงานเวอร์แพนไคโตซานและหญิงเกษตรสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
บ้านสันติพัฒนาค่ะ
บ้านสันติพัฒนา
ค่ะ
อำเภออะไรตำบลอะไรครับ
อำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะตำบลโป่งน้ำร้อนค่ะ
โอ้จังหวัดจันทบุรี
ค่ะสิริพรสุขพุ่มค่ะ
สิริพรสุขพุ่มมีชื่อเล่นไหมครับ
มีค่ะชื่อลูกจันทร์ค่ะ
พี่ลูกจันทร์ที่นี่ครับเริ่มใช้เวอร์แพนไคโตซานมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
เข้าปีที่2นะคะอาจารย์
เข้าปีที่2นะ
ค่ะ
ปีที่2
หมดฤดูนี้ก็จะเป็นปีที่3
ที่ทั้งหมดของเราเนี่ยที่มีทุเรียนเนี่ยทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
กี่ไร่ครับ
แปลงนี้8 ไร่ครึ่งค่ะ
8 ไร่ครึ่ง
ค่ะ
กี่ต้นประมาณครับ
ประมาณ210กว่าต้นค่ะ
200 กว่าต้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนหน้าที่จะเจอเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยตอนนั้นปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนเรามีอะไรบ้างครับ
ก็มีโรคเน่าโคนเน่าเน่าคอดินพอออกดอกมาแล้วมันก็ไม่ติดก็คือในต้นถ้ามันมีไล่รุ่นมันก็จะทิ้งรุ่นน้องก็เอารุ่นพี่รุ่นเดียวอย่างประมาณต้นใหญ่ๆเราอยากจะได้สัก200ลูกเนี้ย มันก็ไม่ได้ถ้ามีพี่สัก60-70ลูกน้องที่เหลือจะทิ้งหมดเลย
นั่นคือปัญหามา
ค่ะใช่มีก็คืออันนั้นคือปัญหาหลักก่อนก็ใช้ยาลาอะไรพวกนี้ค่ะมาพ่นมันก็ไม่ค่อยอยู่ต้นไหนมีลูกเยอะๆมากมันก็จะโทรมลงโทรมลงตาย
ตายไปนะครับ
แต่พอมาใช้คู่หูแล้ว
ครับ
มันดีขึ้น
อือฮึ
มัน ไม่มีปัญหาเลยค่ะอาจารย์
เอาเหรอครับ
มันไม่มีปัญหาอะไรเลย
นั่นแหละที่ผมจะถาม
<laughs>
พอตุลาปี 62เริ่มรู้จักเวอร์แพนไคโตซาน
ค่ะ ค่ะพ่นครั้งแรกที่เอามาก็คือพ่นใบก่อน
ครับ
เพราะว่าแล้วก็เสร็จก็พ่นลงดินเสร็จก็พ่นใบแล้วมันก็จะรัดมาเรื่อยรัดคือรัดดีแล้วก็ออกดอกแล้วมันจะออกดอกแบบ summer
พ่นทั้งใบทั้งดงดินเลย
พ่นใบก่อนค่ะแล้วก็มาใช้อันนี้2 ขวด1 ซอง 1,000 ลิตรลงดิน
อ๋อไคโตซาน2
ค่ะ
ขวด
ค่ะ
ต่อเวอร์แพน1 ซอง
ใช่ค่ะ
ใช้ลงดิน
ลงดินค่ะ
อ๋อตอนนั้นก็ใช้คู่หูก็คืออย่างละ1 1 เพื่อพ่นใบก่อน
ใช่ค่ะ พ่นใบจากเดิมอีกอนที่ใช้ยาทั่วไป
ครับ
ได้17เข้าปี63
ครับ
ก็ได้37 ตันค่ะอาจารย์
โอ้โห บวกเพิ่มไป20
จาก
ตันเลย
ที่ติดหนี้เข้า
ครับ
เลือกตังใช้ค่ะอาจารย์
เหลือตังใช้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะต้นเป็นยังไงครับแตกต่างกับตอน17 ตันไหม
แตกต่างค่ะอาจารย์เพราะว่าอันเนี้ยจะให้ดกเท่าไหร่ต้นก็ไม่โทรมอันนี้ที่เห็นใบนี่คือยังไม่เคยพ่นยาฆ่าแมลงใบนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ใบมารัดแรงเพราะว่าถ้าใบรัดแรง
ครับ
ลูกเราจะตัดไม่ได้สีมันจะคืน
แล้วเก็บไปรุ่นแรกเนี่ยกี่ตันครับ
น่าจะเกือบ40แล้วมั้งคะอาจารย์
เกือบ40 ตัน
ค่ะ
เห็นว่าพี่ลูกจันทร์เริ่มหันมาดูแลบำรุงรากด้วยวิธีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรมันอย่างไรครับพี่ลูกจันทร์ครับช่วยอธิบายสักนิดเถอะ
ค่ะ ก็พอใช้ไปอาจารย์แล้วเราลองไปทอดหญ้า
ครับ
มันจะทอดง่ายแล้วก็ดินมันจะสุย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะก็คือแล้วก็ทำให้ทุเรียนเรารัดดีแล้วก็ซี่ลูกกลมก็ใส่ต้นหนึ่งแบบนี้ก็ประมาณโลนึงค่ะ
อ๋อต้น
ต้นเล็กๆเนี่ยนะคะอาจารย์ประมาณโล
นี่ประมาณสัก 4-5 ปีนะ
ค่ะใช่ค่ะก็ประมาณโลนึงอย่างเงี้ยค่ะต้นแบบนี้ประมาณโลนึงค่ะแต่ถ้าต้นใหญ่ก็2
4-5 ปีนี้ประมาณโล ประมาณนี้หนึ่งนะโลหนึ่ง
โล
2 โล
ค่ะ
กี่ครั้งครับ
10 วัน 10 วันที 10วันทีค่ะอยากจะบอกว่าชาวสวนทุกคนที่ยังไม่ตัดสินใจใช้ก็ขอให้ทดลองใช้นะคะแล้วจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่างจากตัวอื่นเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนก็ใช้มาสุดโต่งแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อ10 วันที ครับ
เต็มที่แล้วก็พอมาเจอชุดนี้ชุดเดียวเอาอยู่แล้วก็ได้ผลผลิตดีแล้วก็ต้นดีแล้วก็ผลผลิตได้เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆมีตังค์เยอะขึ้นค่ะตอนนี้ก็คือยิ้มได้แล้วค่ะ ก็ขอให้ ชาวสวนทุกคนนะคะให้มั่นใจให้ใช้เวอร์แพนเพราะว่าใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เลยค่ะอาจารย์
พูดเสียงดังฟังชัดยิ้มสบายใจอย่างเงี้ยแทบเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญนี่คือหนึ่งในตัวอย่างพี่ลูกจันทร์ซึ่งอยู่ที่โป่งน้ำร้อนแห่งนี้แล้วท่านนั้นใช้มาเป็นระยะเวลา3 ปีและผลผลิตของท่านเพิ่มขึ้นแล้วก็ยิ้มอย่างเต็มอิ่มทุกครั้งที่พูดถึงเวอร์แพนไคโตซานและขณะนี้ยิ้มแก้มบานเข้าไปอีกเมื่อเจอหญิงเกษตรวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลูกจันทร์เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์สวัสดี
ที่มาได้ให้ความรู้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือได้ให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ค่ะ
ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจากบริษัท World Class Innovation เป็นมิสเตอร์เกษตรที่จะนำพาแล้วเข้าไปติดตามผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์พร้อมทั้งหญิงเกษตรต่อไปวันนี้ถือว่าขออนุญาตพี่น้องการเกษตรไปก่อนเพื่อไปติดตามรายอื่นๆให้เขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ดียังมีอยู่บนประเทศไทยแห่งนี้วันนี้ขออนุญาตไปพร้อมกับพี่ลูกจันทร์สวัสดีลาครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ว้าว
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ปลดหนี้ค่ะ